หมอวรงค์ประกาศกร้าว จะเอาทักษิณยิ่งลักษณ์มาติดคุกให้ได้ ลั่นไทยภักดีมาคอร์รัปชันต้องหมดไป นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดี ได้มีการเปิดปราศรัยใหญ่เวทีเปิดตัว สามสิบสาม ว่าที่ผู้สมัครสสกทม เมล็ดพันธุ์ใหม่พรรคไทยภักดี ภายใต้ชื่องานว่าเสียงกรุงเทพปกป้องราชธานี โดยในงานนี้นะคะมีผู้เข้าร่วมฟังปราศรัยกว่า หนึ่งพัน คน ว่าพรรคไทยภักดีประกาศจะหักปากกาเซียนถ้าคนกรุงเทพให้โอกาส พรรคสามารถยึดกรุงเทพได้แน่นอน ซึ่งด้านนายแพทย์วรงค์ก็ได้มีการบอกว่ากรณีทุนสามัญจะกลับบ้านเป็นเรื่องใหญ่ เพราะสิทธิเสียงประชาชนต้องเพื่อคนส่วนใหญ่ไม่ใช่พ่อคนใดคนหนึ่ง กระบวนการนี้กำลังทำลายนิติรัฐและกระบวนการยุติธรรมของประเทศ ขณะที่บางพรรคก็ประกาศกร้าวความขัดแย้ง แต่กลับเอื้อประโยชน์นายทุน ทั้งแก้รัฐธรรมนูญ เอื้อแตะมือกับคนแดนไกล ขอเตือนว่าถ้าทำแบบนี้กำลังดูถูกมวลมหาประชาชนที่ออกมาไล่นักการเมืองโกงชาติขอเตือนว่าอย่าทำ โดยด้านนายแพทย์วรงค์ก็ได้ออกมาประกาศอีกว่าจะเอาทักษิณยิ่งลักษณ์มาติดคุกในประเทศไทย การส่งผู้ร้ายข้ามแดนไม่ยากเมื่อทำความผิดในประเทศไทย และเป็นความผิดเกินหนึ่งปี เข้าเงื่อนไขการส่งผู้ร้ายข้ามแดน รัฐบาลที่ผ่านมาไม่กล้า แต่ไทยภักดีไม่กลัว ไม่โง่ และไม่โกง
พรรคการเมืองบางพรรคประกาศชัดเจน ตัวเองจะแลนสไลด์เอาพ่อกลับบ้าน ถ้าเราพูดกันตรงไปตรงมาก็คือจะเอาทุนสามานที่หนีจากแผ่นดินไทยกลับบ้าน เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับพี่น้อง การเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยสิทธิเสียงของพี่น้องประชาชนต้องเพื่อประโยชน์คนส่วนใหญ่ใช่ไหม ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของพ่อคุณใช่ไหม อย่างนี้มันไม่ใช่ประชาธิปไตย แต่ที่เขาบอกว่าจะพาพ่อกลับบ้าน ผมบอกเลยว่ากระบวนการที่พวกคุณทำอยู่ณขณะนี้ คุณกำลังทำลายกระบวนการนิติรัฐนิติธรรมและกระบวนการยุติธรรมของประเทศ แค่นั้นยังไม่พอ นอกจากพรรคการเมืองบางพรรคที่ประกาศแลนสไลด์จะพาพ่อกลับบ้านและจะนำไปสู่กลียุคของประเทศ ไอ้พรรคการเมืองบางพรรค ก็ขึ้นป้ายประกาศว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องก้าวข้ามความขัดแย้ง พี่น้องเห็นป้ายไหมครับ พรรคบางพรรคประกาศก้าวข้ามความขัดแย้ง และไอ้พรรคการเมืองพรรคนี้มันก็เอื้อประโยชน์เรื่องดาวเทียมให้เขาด้วย ไอ้พรรคการเมืองพรรคนี้มีทีท่าในการแก้รัฐธรรมนูญเอื้อเขาด้วย และมีท่าทีว่าเหมือนจะแตะมือกันกับพรรคคนแดนไกล ผมก็จะบอกนะครับว่าพวกคุณถ้าทำแบบนี้ คุณกำลังเหยียบศพของมวลมหาประชาชน คุณกำลังจะดูถูกมวลมหาประชาชนนับล้านล้านคนที่ออกมาขับไล่นักการเมืองโกงชาติ งั้นผมเตือนนะว่าคุณอย่าทำนะฮะ ถ้าทำบ้านเมืองมีปัญหาพวกคุณต้องรับผิดชอบฮะ เราจะเอานายทักษิณ เราจะเอานางสาวยิ่งลักษณ์ กลับเข้ามาติดคุกในประเทศไทยครับพี่น้องครับ ขอย้ำดังๆครับพี่น้อง เพื่อหลักนิติรัฐหลักนิติธรรมหลักของกฎหมายประเทศภายใต้หลักการของประชาธิปไตย เราจะดำเนินคดี นำนายทักษิณ นางสาวยิ่งลักษณ์ ที่หนีคดีเพราะศาลตัดสินไปแล้วเข้ามาติดคุกในประเทศไทยครับพี่น้องครับ